十果重奏系列，统一元气果蔬汁。
แต่มันอร่อยอย่างอันเนี้ยโจ้ชอบรสนี้นะส้มกับสับปะรดเกิดที่เนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยเมล็ดข้าวพวกอันนี้ด้วยเป็นแบบไก่ทอด
ข้าว โจ้ถ้าเรากินเยอะกว่านี้ มังกรเหรอ
吐司、小菜、甜品买一送。
ก็จะมีอ่ะให้เลือกคืออันเนี้ยเวลาใครจะฝากของก็ได้แต่อันเนี้ยเราจะมารับ快递ก็คือรับพัสดุนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคนนี้ ตอนแรกกะว่าจะมารับเลยยืนรออย่างสง่างามแพลวยินดี welcome to Shanghai มาสายไงนี่คือมายืนรอโจอยู่หน้าเบอร์เกอร์คิงนะ shuttle bus ของสนามบินนะคะคือเราอ่ะจะไปสายสี่ไปลงอันนี้เลยเราจะลองดูว่ามันจะถูกกว่านั่งแท็กซี่ไหมซึ่งน่าจะถูกกว่าแต่ตอนเนี้ยที่สำคัญกว่าคืออะไรรู้ป่ะซื้อตั๋วที่ไหนอ๋อนู้นปะแพลวมาแพลวมาตามตามโจ้มา <laughs> ตามโจ้มาเชื่อโจ้ ตอนนี้อยู่บน shuttle bus แล้วนะคะซื้อตั๋วเรียบร้อยไปลงที่ต้าไปชู่แถวบ้านโจก็ยี่สิบสี่หยวน
ยอมแล้วจ้า
<laughs> ตอนนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็สรุปเดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านเพราะว่ามันห่างจากที่เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเดินยี่สิบนาทีสู้ไหมคะ
สิบนาทีสู้ค่ะอากาศดีเดินได้
เออคือตอนแรกอ่ะจะขึ้นรถเมล์แต่ว่าโจ้ยังไม่เติมบัตรรถเมล์ให้แพลวไงโจ้ก็จะขึ้นได้คนเดียว น่ะรถเมล์รถเมล์ผ่านเยอะมาก <laughs> ก่อนไปห้องโจ้นะคะเราจะมาแวะเซเว่นกับ Family Mart ก่อนอันนี้มันก็จะมีแบบเนี่ยมีสลัดด้วย อันนี้ โจ๊กฮะโจ๊กแบบธัญพืช อร่อยนะแต่แต่ราคาโอเคไหมที่ไทยขายเท่าไหร่ที่นี่คือราคาแบบประมาณเนี้ย
จำไม่ได้อะที่ไทยชอบเห็นเป็นแพ็คอะลองโยเกิร์ต
แกโยเกิร์ตที่นี่ดีอันเนี้ยอร่อย
อันนี้เหรอเป็น
เป็นดื่มเป็นดื่มมันจะแต่มันจะมีข้าวนะคือโยเกิร์ตที่เนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยเมล็ดข้าวอ่ะมันจะกรึบๆก็ลองดูได้ว่าชอบหรือเปล่า
ข้าว แต่ไม่กินกาแฟจ้ะ
ลาเต้นี่มีแบบชานม ขายด้วยจ้ะสีเหลืองอ่ะอร่อยสุดแล้ว
มันก็คือเหมือนที่ไทยปะ
สุดท้ายเราก็ออกมาโดยที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเดี๋ยวมาดูที่ฉวนเจียหรือว่า Family Mart ก่อนนะฮะว่าของกินอาจจะเยอะกว่าหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เซเว่นปกติของกินก็เยอะนะเพียงแต่ว่ามันมันเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเหมือนมันหมดพอดี
十果重奏系列，统一元气果蔬汁。
นี่ไง เนี่ยคืออาหารเช้า everyday ของฉัน
อ่า
ข้าวปั้นใหญ่ๆเป็นเนื้อไก่นิวออร์ลีนแต่พวกเนี่ยพวกข้าวหน้าต่างๆอะแกคือมันดีมากไอเนี่ยคือข้าวกลางวันของโจ้บ่อยมาก
ใหญ่มากแก
มันเป็นแบบไก่ข้าวนิวออร์ลีนแล้วคืออิ่มอร่อย
เท่าไหร่อ่ะอันนี้เท่าไหร่
เอ่อสิบห้าจุดแปดหยวน
โอเคนะ
ใช่ราคามันดีคือราคาดีมาก
น้ำโยเกิร์ต
โยเกิร์ตอันเนี้ยแบบเป็นโยเกิร์ตที่แพงอันโมซีเนี่ยแต่มันอร่อยอย่างอันเนี้ยโจ้ชอบรสนี้นะส้มกับสับปะรด นมเปรี้ยวถ้าแกจะกินอันนี้อร่อย มันจะหวานอ่ะ
อือหือ
อันเนี้ยอันนี้รสสับปะรดแต่อันเนี้ยก็คือจะเหมือนนมเปรี้ยวที่ไทย เพราะว่าถ้าเป็นนมเปรี้ยวอันล่างอันนั้นอ่ะ มันมันจะเจือจางมันจะไม่ค่อยเหมือนของที่ไทย อันเนี้ยก็อร่อยมากเป็นโยเกิร์ตที่โจชอบมากเลย เป็นโยเกิร์ตอันนี้รสแอปเปิลเขียว
อันนี้รสน่ะชีสเหรอชีสเหรอ
ดีมาก ยังไม่เคยกินเพราะฉันไม่กล้าซื้อเหมือนกัน อันนี้รสชาเขียว
อันนี้รสธรรมดา
ธรรมดาใช่เนี่ยแต่โจ้ปกติกินแอปเปิลเขียวอร่อยมาก เนี่ยนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวแบบอร่อย
อ่า
แต่รสชาติเราว่าเราชอบยาคูมากกว่า
มันหวานมากชอบยา
<laughs> รสชาติแบบยาคูดีกว่า
อันนี้คือยาคูแบบยาคูที่ไทยเลยใช่ปะ
ใช่ใช่แต่สีสีฟ้าน้ำตาลน้อย สีแดงน้ำตาลปกติ
อ่า
เฮ้ยแกนี่คือเป็นสองรสที่แบบฉันชอบอะสองชอบทั้งสองอันที่ไทยมีไหมมันเป็น white malt เว้ย
ไม่เคยเห็นเลยอะไวมอลโอ้ยฉันชอบไวมอลอะ
เอาไปไหม เอออันนี้มันจะเป็นแบบ white malt อร่อย
โอเค ช็อกโกแลตก็คือเหมือนที่ไทย ใช่ปะ
เออคงใช่ <laughs> ข้าวปั้นอร่อยนะ แกไอเนี้ยอร่อยมาก ข้าวเกาหลี ข้าวไก่ทอดเกาหลีเว้ย
อุ้ยน่ากินอ่ะ
แกแบบ
ถ้าเว็บอินี่จะเมลใช่ไหม
ใช่
กินอ่ะ
เอาไปแบ่งกันไหมล่ะ
อันนี้ใช่ไหมเออได้นะเอา
เออ ไปเวฟที่ห้องเอาไหม
ได้โอเค
ไม่เว้ยมันเป็นสปาเกตตี้ซอสแบบซอสแดงอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรฟองเต้าหู้เหรอ
ไม่ใช่ดิไข่ปะ
หรอ
ชื่อหยวนเจ้าชานแต่มันเป็นเหมือนแพ็คคู่มาให้แล้ว คือเอาไปเนี่ยสิบหยวน
อ๋อก็คือมีข้าวกับนม
มีข้าวกับนมให้ก็แต่คือก็รสนี้ของอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสิบหยวนก็เป็นโปรดีๆ
อ่า
มีเบอร์เกอร์ มีแซนด์วิชแล้วก็มีซูชิ มีซาลาเปานะจ๊ะ
ชอบอ่ะ อีนี่น่ารักอ่ะมังกรเหรอ
ของพวกฮาโลวีนอะ พวกอันนี้ด้วยเป็นแบบไก่ทอด
โจถ้าเรากินเยอะกว่านี้เราไม่ต้องออกไปเจอกิฟตอนบ่ายหรอ ฉันสามารถนอน อืดจนถึงเย็นได้เลยเตรียมมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะมันเป็นต้มยำด้วย
แล้วนี่เป็นพวกโอเด้งเว้ยเป็นพวกแบบโอเด้ง ไม่เคยนะ
ขั้นตอนการจ่ายเงินโดยตู้
是是要这里支支付吗？
哦。
哦，好，
全家周年庆，三天大狂欢，芥末同
ถุงไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
价咖啡，第二吐司、小菜、甜品买一送一，
然后
经典北海道蛋糕买一送一，
确认付款了。你这个要热吗？
仅限二十一号，
เข้าเมืองไทยนะ
指定冷饮泡芙、去蛋、浓辛辣白菜，出前一丁全部买一送一，雪卡斯红酒特价
不要热。
谢谢
六十九元，走亲访友来一口，
เพิ่งเคยครั้งแรกไม่เคยเจอ
满懂生活纸巾二十三日
Family Mart ที่มันเป็นระบบนี้แล้วอ่ะ
คือก่อนหน้านี้แกก็จ่าย
满一百立减五十，
ก็จ่ายเคาน์เตอร์
กับอ่าอ่
指定星巴克
ปกติอันนี้คือเขา
า
咖啡
แบบเหมือนมันรีบมาแนะนำเห็นเราแบบ
味全多彩多姿，
<laughs> แล้วเขาก็ถามว่าไต้จือเย่าไหมไต้จือก็คือถุง
达能必优全部第二件五折，光明畅优泡泡果系列两件加赠十二元等
เนี่ย แต่เราบอกไม่เอาเพราะว่าถุงที่นี่คิดเงิน
อ่ามามาใส่ของฉัน
值积分，满分价七点七元两瓶，
แบ่งกัน <laughs> แต่แกเดี๋ยวแลกกระเป๋าไปเลยเอาของฉันไว้ส่วนใหญ่
即享联盟会员卡券包
ไม่เป็นไรเราเป็นสายแบกอะโจเอาเราเอาตะเกียบไปอีกอันหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้เขาให้มาอัน
好券。
ได้ห้องฉันก็มีตะเกียบนะ
เดียวปะ เอาโอเคปะ เอ้ยมันคืออะไรอะยู
ไม่รู้โอริโอกับกล้วยแล้วมันเป็น combination ที่แบบว่า
โอ้ยน่ากินอะ แกซื้อกลับไปกินคืนนี้ไหม
同价新品系列，通通买一送一，
ไปค่ะ
光
ไปค่ะ
果。
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปเอาของ ของที่พัสดุเขาเรียกว่า快递ก็คือเรากำลังจะไปเอา快递แชร์ให้เพื่อนดูว่าเออที่นี่เวลาเขารับของอ่ะ มันแบบมีระบบยังไง อย่างของที่โจอยู่อ่ะที่คอนโดอ่ะมันก็จะมีตู้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตู้ อันนี้โจสั่งของจากเถาเป่าใช่ไหมคะเนี่ยพอโจเข้าเถาเป่าเสร็จปุ๊บอ่ะ คือโจอ่ะไม่อันนี้ของที่โจอยากซื้อ <laughs> มันก็จะมีนะใต้ใต้โซ่หัวใต้โซ่หัวก็คือแบบรอรับของ มันก็จะมีเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ของที่มาส่งก็คือนี้เป็นไอเจลซักเสื้อค่ะ
คืออะไรคะ
เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยฉูเจี้ยนทงจือก็คือเฮ้ยให้ไปรับของนะนี่ก็เป็นรหัส แล้วเราก็จะแบบไปืที่ไอตู้ตรงนี้เดี๋ยวจะไปเอาของนะคะ
อ ม อ๋อ
คือจะเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นตู้ลักษณะนี้ใช่ไหมเราก็มาที่หน้าจอ เรารู้รหัสแล้วใช่ปะก็จะมีอ่ะให้เลือก คืออันเนี้ยเวลาใครจะฝากของก็ได้ แต่เนี้ยเราจะมารับ快递ก็คือรับพัสดุนะคะ ก็取快递อ่ะทีนี้เขาให้ใส่รหัสปุ๊บเราก็จะดูรหัสที่มันแจ้งเตือนมาในใน WeChat ใช่ปะ
อือหือ
แล้วก็ใส่ไป
ต้องกรอก
ใช่แล้วตู้มันก็จะเปิด
อ่า
เด้ง ปึ้งก็คือจะเป็นของของเรา ทำไมกล่องดูเล็กจังอะ หมดแล้วเหรอ เราก็คือได้ของมาเรียบร้อย แค่นี้เราก็เอาขึ้นห้อง ถึงห้องแล้วจ้า แล้วก็ซื้อกับของกินมากมายกับข้าวที่อยู่ในไมโครเวฟนะคะ จะบอกว่าแนะนำโยเกิร์ตสองตัวนี้มากๆ ตัวนี้จะราคาแพงหน่อย อันเนี้ยคือดีมาก ส่วนนี้โอวัลตินธรรมดากับแบบมอลต์นะคะ กินข้าวกินข้าว คือเห็นมันแดงขนาดนี้แต่มันมันไม่ได้เผ็ด มันเป็นสีกิมจิค่ะ คือมันดีมาก
ไหน ไม่มี วิทยุเหรอ อย่าไปทัก มึงอย่าไปทัก
ชิมโอวันติน
กำลังใจให้กางเกงสีขาวด้วย
อืม ก็โอวัลติน แต่อันนี้ข้าวเกาหลีนะคะ ถ้าใครมาจีนแล้วแบบว่า หิวแล้วเข้าแฟมิลี่มาร์ทแล้วเจอเป็นข้าวเกาเกาหลีอ่ะ ดี
เฮ้ยอร่อยไม่หวานเลย อันนี้อร่อย
อร่อยเนาะ
ดีดีดี
อร่อยใช่ไหมฮะ อันนี้ผ่าน อันนี้ก็คือมาเติมตังค์ มันก็จะมี choice ให้เลือกนะคะ ก็โดนลากเข้ามาเสี่ยวหมี่แล้วก็แบบเนี่ยโดนป้ายยาแบบเออเดี๋ยวซื้อก็ได้เท่าไหร่นะ
แค่สี่ร้อยกว่าบาทเองค่ะ ซึ่งแบบอันเล็กของโพลิโอประมาณสองสามพันบาท แต่อันนี้เจ็ดสิบเก้าหยวนค่ะ
เฮ้ย
ว้าว
แพลวบอกว่าแพลวไม่ได้เอาที่ม้วนผมมา
ใส่เข้าไปเว้ย แล้วก็ม้วนออกมาเลยเว้ย
ชิงลองดูหัวชิงให้หน่อยดิ
มันไม่ได้เสียบปากโอ้ย
การที่แบบแสงเลเซอร์แดงๆเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องริ้วรอยอะสมมติเราติดไปเนี่ยไอเลเซอร์ตัวเนี้ยมันจะไปแบบดุกดุกดุกแล้วริ้วรอยมันจะหายผ่านมาแล้วจ้า
เดี๋ยวงอกกินไหมหรือไม่ต้อง 这边有六支香水小样，然后护手霜一号。
อ๋อ ซึ่งมันจะเป็นเซตใหญ่ๆแบบนี้แล้วมันมีกระเป๋าว่า
อ่า
กินน้ำส้มนะคะ
นี่ไง
อีกอีกเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
กำลังเติมอ้าวเสร็จแล้วจ้า
อันนี้แนะนำมาเขาการันตีว่าอร่อยกว่าไหตีลาว
สีดีเหมือนถ่ายแอดเลย
อ่าแล้วแบบ อืม น้ำซุปมะเขือเทศคือดีมากอ่ะ